สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำ random ในหัวข้อ ถ้าคุณตัดสินใจปล่อยเขาจริงๆ เขาจะทำยังไง เรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากคุณตัดสินใจปล่อยมือจากใครบางคน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เรามาดูปฏิกิริยาหรือสิ่งที่เขาจะทำหลังจากนั้นนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจปล่อยเขาจริงๆ เขาจะทำยังไงนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะเรามาดูกันว่าถ้าคุณตั้งใจจะปล่อยเขาจริงๆ เขาจะเป็นยังไงบ้าง ราชาถือเหรียญ อารมณ์เหมือนคนดื้อ อารมณ์เหมือนคนที่ไม่ยอมไป คุณอยากจะปล่อยคุณก็ปล่อยไป คุณอยากจะเดินออกไปจากชีวิตของเขาคุณก็เดินไป แต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณแล้วเขาก็จะไม่ยอมไปไหน เขาจะอยู่ตรงนี้อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเขากับคุณเท่านั้น พลังงานของความดื้อดึงขึ้นมาเลยนะคะ แต่มันเป็นอารมณ์ของคนที่ดื้อเงียบ แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างทำให้คุณมองเห็น พิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นว่าเขาจะไม่ยอมไปไหน เขาจะอยู่ตรงนี้ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ และเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ เด็กถือไม้เท้า คนคนนี้นะคะ ในวันที่คุณตัดสินใจจะเดินออกมา เขาอาจจะยังไม่รั้งคุณในทันทีนะคะ บางคนบางกรณีเขาอาจจะไม่พูดไม่อะไรด้วยซ้ำไป ในวันที่คุณตัดสินใจบอกเลิกบอกลา หรือแม้กระทั่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ คนคนนี้จะพูดแค่เพียงเล็กน้อย หรืออาจจะไม่พูดเลยด้วยซ้ำ จนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคงอยากปล่อยคุณจริงๆ เขาคงไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณจริงๆ เขาถึงปล่อยคุณได้ง่ายขนาดนี้ ไม่มีการรั้ง ไม่มีการง้อ ไม่มีการขอให้อยู่ คนคนนี้เขาจะทำแบบนี้นะคะ ในวันที่คุณตัดสินใจเดินออกมา เจ็ดเหรียญ แล้วเขาจะคอยหาจังหวะหาโอกาสค่ะ เขาอาจจะนิ่งอาจจะเงียบไปพักหนึ่ง แต่เขาจะคอยหาจังหวะหาโอกาส แล้วในระหว่างนั้นเขาจะคิด คิดว่าจะทำยังไงที่จะทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้ ในวันนั้นเขาทำพลาดตรงไหน หรือเขาทำผิดในเรื่องอะไร และเขาจะต้องแก้ไขหรือปรับปรุงตัวยังไงถึงจะทำให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้อีกครั้ง คนคนนี้จะพยายามคิดทบทวนแล้วหาคำตอบให้กับความสัมพันธ์ อะไรที่เขารู้สึกว่าเขาละเลย เขาไม่ได้ทำให้กับคุณ เขาจะพยายามปรับปรุงแก้ไขแล้วทำให้กับคุณ ถ้าหากคุณต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาก็อาจจะหาสิ่งเหล่านั้นมาให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของความรู้สึกหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะนิ่งอาจจะหายแต่ระหว่างนั้นคือการคิดแล้ววางแผนที่จะกลับมานะคะ เด็กถือถ้วย แล้วเขาจะพยายามตามตื้อตามง้อคุณ หลังจากที่เขารู้แล้วว่าเขาพลาดอะไรตรงไหนไปแล้วคุณไม่พอใจเขาในเรื่องอะไร คนคนนี้จะพยายามกลับมาตามตื้อตามง้อคุณ พลังงานของเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูง คนคนนี้จะพยายามตามตื้อตามง้อคุณ มอบความรัก มอบความเป็นห่วง ดูแลเอาใจใส่คุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตอนที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตอนที่คุณยังไม่ได้ตกหลุมรักเขา คนคนนี้จะตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อคุณอีกครั้ง บางคนเขาอาจจะอยู่กับคุณหรือเป็นแฟนเป็นคนรักคุณมานาน เป็นคนคุยกันมานาน จนหลงลืมละเลยความรู้สึกของคุณไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้เทคแคร์คุณดีเหมือนในอดีต ดังนั้นในหลังจากนี้นะคะ ถ้าหากคุณตัดสินใจปล่อยเขาจริงๆ เขาจะกลับมาเป็นคนที่เคยทำให้คุณตกหลุมรักอีกครั้ง คุณเคยตกหลุมรักเขาเพราะเรื่องอะไรเวอร์ชั่นไหน คนคนนี้จะกลับมาในเวอร์ชั่นนั้นอีกครั้งนะคะ เพราะเหมือนที่บอกในระหว่างที่เขาอาจจะนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่ง ช่วงเวลานั้นเขาจะไปคิดทบทวนและปรับปรุงแก้ไขแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ ซึ่งเขาคิดว่าอย่างแรกที่เขาต้องเป็นนั่นก็คือเป็นคนเดิมในแบบที่คุณยังไม่ได้ตกหลุมรักเขา แล้วเขาจะทำให้คุณตกหลุมรักเขาอีกครั้งนะคะ ราชินีถือ เอ่อ ขอโทษนะคะ The Empress แล้วสาเหตุหลักๆที่เขาพยายามที่จะพิสูจน์หรือยืนยันว่าจะไม่ยอมไปไหน จะอยู่ตรงนี้จะเป็นคนรักของคุณอย่างนี้ ต่อให้คุณจะไปไหนเขาก็จะตามคุณกลับมาให้ได้ นั่นเป็นเพราะสำหรับเขาแล้วคุณคือ The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เหมาะจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก คุณคือคนที่เขาไม่สามารถที่จะหาใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วในชั่วชีวิตนี้ เขามั่นใจมากๆว่าชีวิตนี้เขาจะเจอคนแบบคุณแค่ครั้งเดียว คุณจะเป็นคนเดียวและเป็นครั้งเดียวที่เขาจะมีโอกาสโชคดีแบบนี้ ดังนั้นความดันทุรังนี้เกิดจากความเป็นตัวของคุณ ความที่คุณเป็น The Empress เป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ ที่ผ่านมาถ้าหากเขาละเลยคุณนั่นอาจจะเป็นเพราะ ความ ความเฉยชา ความชินชา กับการที่มีเราอยู่ในชีวิตกันนานเกินไป แล้วลืมเติมความหวาน ลืมเติมความสดชื่นให้แก่กันและกัน เลยทำให้เขาพลั้งเผลอและเผลอไผลละเลยคุณ แต่ตอนนี้พอวันที่คุณตัดสินใจปล่อยเขาจริงๆ คนคนนี้จะตื่น จะได้สติกลับมาทันทีนะคะ และเขาจะมาทำให้คุณรู้สึกจริงๆ ว่าคุณคือ The Empress สำหรับชีวิตของเขา ไนท์ถือไม้เท้า และถ้าหากในตอนนี้เวลานี้คุณกับเขาห่างกันไปแล้ว หรือว่าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว และเขาก็ห่างหายจากชีวิตของคุณไปแล้วนะคะ คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณกลับมา สัญญาณของการ take action มาแล้ว ม้าวิ่งฝุ่นตลบมาแล้ว เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมา อาจจะเป็นการมาพบมาเจอคุณก็ได้ หรือส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้กำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ ราชินีถือดาบ แต่จ๋าก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้จะให้โอกาสเขาง่ายๆ เพราะกว่าที่คุณจะตัดสินใจปล่อยมือเขา คุณก็คิดมานานพอสมควร คุณก็เจ็บช้ำน้ำใจมานานพอสมควร คุณทนอยู่ตรงนั้นมานานมาก ดังนั้นในครั้งนี้ราชินีถือดาบ คุณพร้อมที่จะยกดาบรอเขาเลย บางคนคุณรู้นะคะว่าคนคนนี้สุดท้ายจะวนกลับมาหาคุณ สุดท้ายเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณดังนั้นในตอนนี้คุณตั้งดาบรอเขามาก คุณเตรียมคำพูดเอาไว้พูดกับเขาเยอะมาก บางคนก็ไม่ได้คิดที่จะกลับไปอีกแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่แน่ใจตัวเองว่าพอถึงวันนั้นวันที่เขากลับมาจริงๆ คุณจะอารมณ์ไหนหรืออยู่โหมดไหน แต่ถ้าหากคุณจะใจอ่อนมันก็จะใจอ่อนแบบที่มีเงื่อนไข ไม่ได้ใจอ่อนเพราะว่าเขากลับมาขอโทษแล้วก็กลับมาในชีวิตคุณง่ายๆ แต่เขาจะต้องพิสูจน์และทำอะไรหลายอย่างให้คุณเห็นความตั้งใจจริงคุณถึงจะให้โอกาสเขานะคะ เด็กถือดาบ พลังงานของคนอายุน้อยกว่าคุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ ขึ้นมาทั้งเด็กถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย เด็กถือดาบ คนคนนี้ไม่กลัวนะคะ ต่อให้คุณจะยกดาบขึ้นมา แต่เขาก็มีดาบเหมือนกัน แต่ดาบของเขาคือการเคลียร์ปัญหาไม่ได้สร้างปัญหาเหมือนในอดีตนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมากวนใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกรำคาญปนเอ็นดู แต่ไม่ใช่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญจนอยากไล่นะคะ เขารู้จุดอ่อนของคุณ ดังนั้นเขาจะพยายามกระเช้าเย้าแหย่คุณ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกรำคาญ จนสุดท้ายก็ยอมคุยกับเขา คนคนนี้เขารู้จุดอ่อนคุณดีมาก แล้วที่สำคัญนะคะ อะไรที่เคยเป็นปัญหาเขาจะแก้ไข ถ้าหากเขาไม่เคยชัดเจนหรือว่าไม่เคยแสดงความตั้งใจจริงในการกลับมา ไม่เคยแสดงความตั้งใจจริงในการขอโทษคุณในเวลาที่เขาทำผิด ในครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไป แต่อาจจะไม่ใช่เชิงนั่งขอโทษคุณแบบจริงจัง เพราะมันเป็นพลังงานของเด็กนะคะ แต่เขาจะขอโทษในแบบของเขา เขาจะอ้อนในแบบของเขา ซึ่งจะออกมาในแนวการอ้อนการละมุนมากกว่า อาจจะไม่ใช่เชิงขอโทษหรือขอโอกาสแบบจริงจังในรูปแบบของผู้ใหญ่นะคะ เก้าดาบ ช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่เขาเงียบ ช่วงเวลาที่เขานิ่ง แล้วก็กำลังหาวิธีกลับมาหาคุณ หรือหาวิธีเอาชนะใจคุณอีกครั้ง บอกได้เลยว่าเขาไม่มีความสุขนะคะ เก้าดาบคนคนนี้ทุกข์กายทุกข์ใจมาก คุณอาจจะคิดว่าเขาคงสบายดี เขาคงมีความสุขดีกับชีวิตที่ไม่มีคุณ เขาคงเป็นอิสระ คงคุยคนอื่นไปทั่ว คงเปิดใจไปทั่ว แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้แทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่กับความทุกข์ พยายามหาทางออก พยายามหาวิธีที่จะกลับมาเอาชนะใจคุณ จนแทบจะเครียด จนแทบจะนอนไม่ได้นะคะ คนคนนี้มีความเครียดความวิตกกังวลมากๆ ในช่วงเวลาที่เขานิ่งเงียบนิ่งหายจากคุณไป The Emperor เหมือนที่จ๋าบอกส่วนหนึ่งที่ในวันที่เขากลับมานอกจากเขาจะมีความเป็นเด็กแล้วนะคะ ความเป็น The Emperor ของเขามันก็จะมีความเย่อหยิ่งและความมีอีโก้ความมั่นใจในตัวเองปนอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นการที่เขาไม่ขอโทษคุณเป็นกิจจลักษณะ ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขานิสัยเด็กหรือเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ แต่เพียงเพราะว่าเขาก็รู้ตัวดีว่าการกระทำของเขามันไม่น่าให้อภัย จะให้เขามาขอโทษคุณตรงๆ คนคนนี้ก็ไม่กล้าพูดนะคะ แต่เขาจะใช้การกระทำทดแทนคำพูดนะคะ การกระทำของเขาเขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าคุณคือคนที่สำคัญสำหรับชีวิตเขาจริงๆ ไม่มีใครแทนที่คุณได้ แล้ว The Emperor คู่มากับ The Empress ไพ่คู่ขึ้นมาคุณกับเขาหลายๆคนหลายๆคู่กรณีนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กัน แล้วจริงๆคุณกับเขามีนิสัยคล้ายกันมาก ถ้าหากคุณจะลองกลับไปนั่งทบทวนนะคะ นิสัยหลายๆอย่างที่เหมือนกันเกือบจะทุก ที่เหมือนกันค่อนข้างมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนบางครั้งทำให้คุณและเขาคิดเหมือนกันมากเกินไป แล้วมันเลยทำให้ไม่มีใครยอมใคร คุณคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาง้อคุณสิ เขาก็คิดว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องยอมเขา พอคนเราคิดเหมือนกัน มันก็เลยเหมือนเล่น เล่นชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมานะคะ แต่สุดท้าย The Empress อยู่ข้างบน The Emperor อยู่ข้างล่าง คุณก็จะเหนือกว่าเขาอยู่ดี สุดท้ายคนคนนี้จะยอมคุณนะคะ Death ความเย่อหยิ่ง ความเป็นอัตตาตัวตนของเขาในอดีตมันจะจบลง แล้วความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบเดิมๆมันจะจบลงนะคะ Death ไม่ได้หมายความว่าหลังจากที่คุณเดินออกมาแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะจบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มันจบค่ะ มันจบแต่มันจบในรูปแบบเดิมๆ การที่คุณเดินออกมาในครั้งนี้นั่นเป็นเพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทนกับมันไม่ไหวแล้ว คุณทนกับความเจ็บปวดไม่ไหว คุณทนกับนิสัยของเขาบางอย่างไม่ไหว ดังนั้นคุณถึงได้เดินออกมา เพราะฉะนั้นในการ เริ่มต้นใหม่หลังจากนี้นะคะ ซึ่งมันมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน เพราะเขาไม่ยอมไปไหน เขาจะอยู่แล้วกลับมาจีบคุณ ทำให้คุณตกหลุมรักอีกครั้ง แล้วความที่คุณมีมาตรฐานของตัวเองมากขึ้น ดังนั้นถ้าเขาจะกลับมา เขาต้องกลับมาในรูปแบบที่เป็นคนใหม่ คิดใหม่ ทัศนคติใหม่ แล้วกลับมาเข้าใจกันมากขึ้น หรือมีการเปิดใจปรับจูนกันมากขึ้น ดังนั้นความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ มันจะจบลง แล้วมันจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ระหว่างคุณกับเขา ที่มีการปรับจูนเข้าหากัน และมีการเติมเต็มความรักให้กับกันอีกครั้ง และที่สำคัญเขาจะทำดีให้กับคุณให้เหมาะสมกับที่คุณเป็น The Empress ของเขานะคะ The Hierophant การกลับมาเริ่มต้นใหม่กันในครั้งนี้มันผ่านการเรียนรู้ผ่านบททดสอบต่างๆมาแล้วนะคะ ถ้าหากคุณไม่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ คนคนนี้จะไม่มีวันรู้ใจตัวเอง คนคนนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่พอคุณตัดสินใจปล่อยเขา พอคุณตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ตัวเขาได้บทเรียน ได้บทเรียนที่สำคัญมาก นั่นคือการที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขาไม่สามารถสูญเสีย The Empress แบบคุณไปจากชีวิตเขาได้ ชีวิตของเขาจะไม่มีคุณไม่ได้ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา ดังนั้นการเริ่มต้นใหม่ของคุณกับเขา มันคือการเริ่มต้นที่ผ่านบทเรียนบททดสอบแล้วได้คำตอบกับหัวใจและความสัมพันธ์นี้แล้ว ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่มันจะอยู่บนพื้นฐานของศีลที่เสมอกัน ความรักที่เท่าเทียมกัน และการเข้าอกเข้าใจกัน แล้วพร้อมที่จะหาทางออกสู่อนาคตร่วมกันนะคะ ดังนั้นถ้าหากวันที่คุณตัดสินใจปล่อยมือเขาจริงๆ คนคนนี้จะดื้อดึงอยู่ตรงนี้ไม่ยอมไปไหน แล้วจะพยายามทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกทางเพื่อให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเกี่ยวกับ topic นี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ และช่วงเวลาที่เขาจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ ซึ่งจ๋ามองว่าเขาพร้อมที่จะ take action แล้ว แต่บางคนอาจจะต้องรอจังหวะรอโอกาสบางอย่าง เร็วที่สุดที่คนคนนี้จะติดต่อคุณมาคือในช่วงเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะจบแล้วเริ่มต้นใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะ นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับความรักสมหวังกับความรักกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ